กองทัพอากาศไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของความพร้อมรบหลังได้รับการส่งมอบเครื่องบินรบ F สิบหก จากนอร์เวย์เพิ่มเติม เพื่อใช้ทดแทนฝูงบินที่มีอายุการใช้งานมานาน พร้อมทั้งมีการเสริมกำลังด้วยส สามสิบเก้า Gripen ซึ่งเป็นเครื่องบินรบล้ำสมัย ที่มีประสิทธิภาพสูง ทั้งในด้านระบบตรวจจับการรบอากาศสู่อากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน ทำให้ภาพรวมของศักยภาพทางอากาศของไทยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมการรับมอบ F สิบหก ชุดนี้ถือเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศทันที เนื่องจากเครื่องยังอยู่ในสภาพที่ดี ได้รับการปรับปรุงระบบมาอย่าง งอเนื่องขณะเดียวกัน Gripen ที่ประจำการอยู่ก่อนแล้ว ก็ยังคงเป็นกำลังหลักด้วยระบบข้อมูลยุทธวิธีแบบเชื่อมโยงที่ทันสมัย ช่วยยกระดับการทำงานร่วมกันของทั้งฝูงบินให้มีประสิทธิภาพสูงสุดการผสมผสานของ F สิบหก กับ Gripen ทำให้ไทยมีความพร้อมรับมือสถานการณ์ต่างๆ ทั้งด้านการป้องกัน น่านฟ้าการสกัดกั้นภัยคุกคาม และภารกิจ สนับสนุนความมั่นคง ในภูมิภาคนับเป็นอีกก้าวสำคัญของการยกระดับกองทัพอากาศไทย ให้ทัดเทียมนานาชาติ ในยุคปัจจุบันกองทัพอากาศไทย ได้เดินหน้าพัฒนาศักยภาพเชิงรุก และเชิงป้องกันอย่างต่อเนื่องในปีนี้การรับมอบ เรื่องบินรบ F สิบหก จากนอร์เวย์ถือเป็นความเคลื่อนไหว ที่ได้รับความสนใจอย่างมากเครื่องบินชุดนี้ผ่านการปรับปรุงระบบต่างๆให้ทันสมัย และยังมีสภาพการใช้งานที่ดีเยี่ยมการเสริมประสิทธิภาพด้วย F สิบหก เพิ่มศักยภาพ ให้ฝูงบินไทยมีความพร้อมต่อภารกิจหลากหลายรูปแบบในขณะเดียวกันไทยยังคงมีเครื่องบินส สามสิบเก้า Gripen เป็นกำลังหลักที่มีความโดดเด่น ในด้านเทคโนโลยีล้ำสมัย Gripen มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลยุทธวิธีที่ช่วยให้การปฏิบัติการร่วมกับหน่วยอื่น เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพระบบเรดาร์ของ Gripen มีความไวและแม่นยำสูงทำให้ตรวจจับ เป้าหมายได้ในระยะไกลแม้จำนวนเครื่องจะไม่มาก แต่ประสิทธิภาพของระบบอาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้ Gripen เป็นเครื่องที่ทรงพลังการมีทั้ง F สิบหก และ Gripen อยู่ในฝูงบินทำให้ไทยมีความหลากหลายด้านยุทธศาสตร์ การใช้งาน F สิบหก มีชื่อเสียงในด้านความทนทานและประสิทธิภาพในการรบอากาศสู่อากาศมาอย่างยาวนาน ส่วน Gripen โดดเด่นในด้านความคล่องตัวและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ ทั้งสองแบบสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสอดประสานภายใต้โครงสร้างการบัญชาการของกองทัพอากาศไทย การเสริมกำลังครั้งนี้ยังช่วยให้ไทยสามารถทดแทนเครื่อง องรุ่นเก่าที่ปลดประจำการไปแล้วความทันสมัยของระบบอากาศยานทำให้ไทยมีความพร้อมต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่ซับซ้อนมากขึ้น การปรับปรุงศักยภาพทางอากาศเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างเสถียรภาพ ในภูมิภาคไทยยังคงรักษาความร่วมมือกับประเทศพันธมิตรด้านความมั่นคงอย่างใกล้ชิดการซื้ออากาศยานจากนอร์เวย์สะท้อนถึงความสัมพันธ์ ต่อเนื่องในด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศนอกจากนี้ยังเป็นโอกาสในการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เช่นนักบินและช่างอากาศยานการฝึกใช้ระบบใหม่ ทำให้กองทัพอากาศไทยได้รับประสบการณ์เพิ่มเติม ในการใช้อุปกรณ์มาตรฐานเนโตไทยยัด งอได้ประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงเทคนิคที่ช่วยปรับปรุงการบำรุงรักษาเครื่องบินความเชื่อมโยงกับแนวทางปฏิบัติของต่างประเทศทำให้ไทยสามารถพัฒนายุทธศาสตร์ทางอากาศให้ทันสมัยขึ้นนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการปรับปรุงฝูงบินครั้งนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการปกป้องน่านฟ้าไทยในเชิงการใช้งานจริงการมีเครื่องบินสองแบบช่วยสร้างความยืดหยุ่นในภารกิจหลากหลายภารกิจลาดตระเวนการสกัดกั้นและการสนับสนุนทางยุทธวิธีจะมีความครบถ้วนมากขึ้นเครื่องบินทั้งสองแบบยังสามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องการการตอบสนองรวดเร็วในเอ ชิงยุทธศาสตร์การเสริมกำลังทางอากาศยังช่วยลดภาระของเครื่องที่มีอายุการใช้งานยาวนานการมีอากาศยานที่พร้อมรบมากขึ้นช่วยยกระดับความมั่นคงของประเทศในภาพรวมไทยยังคงเดินหน้ากระดับระบบป้องกันภัยทางอากาศควบคู่กับการปรับปรุงอากาศยานทุกการพัฒนาเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเสถียรภาพและความเชื่อมั่นของประชาชนและท้ายที่สุดความก้าวหน้าครั้งนี้ช่วยเสริมให้กองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถทัดเทียมนานาชาติในยุคใหม่อย่างมั่นคง การจัดหาเครื่องบินรบเพิ่มเติมยังสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของไทย ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางทหารให้สอดคล้องกับยุคสมัยงบประมาณด้านความมั่นคงถูกวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้การใช้จ่ายเกิดประโยชน์สูงสุดและตอบโจทย์ทางยุทธศาสตร์การเสริมกำลังครั้งนี้ยังช่วยให้กองทัพอากาศมีเครื่องสำรองในกรณีที่ต้องนำเครื่องบางส่วนเข้ารับการบำรุงรักษาความพร้อมใช้งานในแต่ละวันจึงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาผู้เชี่ยวชาญบางรายมองว่าการมี F สิบหก เพิ่มเข้ามาจะช่วยให้การฝึกผสมระหว่างประเทศมีความยืดหยุ่นมากขอ อึนเครื่องบินรุ่นนี้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย จึงสามารถเข้าร่วมการฝึกกับประเทศพันธมิตรได้อย่างราบรื่นการร่วมฝึกทำให้บุคลากรไทยได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ในด้านยุทธวิธีและการบินยุคใหม่ด้านเทคนิคการบำรุงรักษาเองก็เป็นอีกส่วน ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องช่างอากาศยานต้องเรียนรู้เทคโนโลยีของ F สิบหก ที่ผ่านการปรับปรุงมาแล้วจากนอร์เวย์ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับระบบควบคุมและระบบอาวุธจึงถูกถ่ายทอดให้บุคลากรไทยอย่างเป็นระบบในขณะเดียวกันเครื่อง Gripen ก็ยังคงได้รับการปรับปรุงผ่านโปรแกรมอัปเกรดซอฟต์แวร์ที่ประเทศผัก ผู้ผลิตสนับสนุนการอัปเกรดดังกล่าว ทำให้เครื่องยังทันสมัยและเหมาะสมกับการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมปัจจุบันนักบินของไทยได้รับการฝึกบนซิมูเลเตอร์ที่มีมาตรฐานเดียวกับกองทัพในยุโรปการฝึกอย่างสม่ำเสมอช่วยให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้แม่นยำกว่าเดิมการผสมผสานระหว่างประสบการณ์จริงและการฝึกจำลองทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนอกเหนือจากภารกิจทางทหารแล้วเครื่องบินรบยังถูกใช้ ในภารกิจช่วยเหลือประชาชนบางกรณีเช่นการสำรวจพื้นที่ประสบภัยหรือการค้นหาเป้าหมายที่ต้องใช้ความเร็วในการเข้าถึงด้านความมอน ร่วมมือระหว่างประเทศไทยยังคงรักษาความสัมพันธ์ด้านการบินทหารกับหลายประเทศทั่วโลกการมี F สิบหก จากยุโรปและ Gripen จากสวีเดนเป็นเครื่องมือสำคัญในการขยายความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ความก้าวหน้าเหล่านี้ยังส่งผลให้ศักยภาพของกองทัพอากาศมีภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นในระดับสากลการปรับปรุงฝูงบินช่วยสร้างความมั่นใจในด้านความสามารถของไทยในการปกป้องน่านฟ้าเสริมความพร้อมต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดในภูมิภาคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงบางรายมองว่าไทย กำลังเข้าสู่ยุคของการพัฒนาระบบอากาศยาน แบบผสมผสาน ซึ่งช่วยให้ตอบสนองต่อภารกิจหลายรูปแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารฝูงบิน ที่มีความหลากหลายช่วยสร้างความยืดหยุ่น ต่อการจัดสรรกำลังในทุกระดับกองทัพอากาศยังคงติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อวางแผนทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่า ในอนาคตความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันผลักดันให้การวางแผนระยะยาวต้องสอดคล้องกับระบบดิจิทัลที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว และทั้งหมดนี้ทำให้ภาพรวมของศักยภาพทางอากาศของไทยมีความพร้อม และมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น